สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงหลังเขาแล้วเนาะ ขึ้นมาหาอยู่หากิน เดินเล่นเนาะ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ FC หาอยู่หากินไปด้วย หาเห็ด แต่มันไม่ได้เห็ดนะครับ FC มันไม่ออกแล้วครับ มันหมดแล้ว รอปีหน้าเนาะ ปีหน้าก็โน่นแหละ ปีนี้ไม่เห็นเห็ดปวกออกเนาะ ก็มาครับ ถ้าผมขึ้นเขาทุกวัน FC คงสงสัยผมเนาะ ว่าผมขึ้นไปทำอะไรเนาะ ผมขึ้นมาหาอยู่หากินนะครับ ถ้าไม่หาอยู่หากินแบบนี้ มันได้ใช้ตังค์ซื้อกับข้าวเยอะเนาะ ก็เลยแบบหาหนู ไม่ใช่เนาะ หากินแบบนี้แหละครับ FC พวกหน่อไม้เนาะ ผมเข้าใจเนาะ FC เนาะ หมู่บ้านในแบบนี้แหละครับ อยู่ตามภูเขา ถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ FC เมื่อวานนี้ก็ไปงานขาวดำเนาะ ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะเนาะ เพราะไม่รู้จักคนเท่าไหร่ ไม่เหมือนช่างพงเนาะ แต่เพราะว่าเป็นญาติของช่างพงนะครับ FC ก็ไม่กล้าถ่ายเนาะ ถ่ายคลิปเดียวเองก็ขอโทษนะครับ FC มาถึงเมื่อวานนี้ก็ โอ้ ค่ำนะครับ FC ออกจากนู่น 5 โมง แต่มันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ FC ครึ่งต่อครึ่งเนาะ ไปอำเภอสามหมอ จากบ้านญาติช่างพงเนาะ หรือว่าบ้านน้าสาวเนาะ น้าสาวช่างพง ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานพิธีเผาศพเนาะ พิธีงานขาวดำ ก็ไปร่วมกับเขานะครับ เมื่อวานนี้ ทีแรกผมว่าจะไม่ไปนะครับ FC โอ้ ไม่ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องไปกับ ดี ไปกับช่างพง ช่างพงชวนน้ำเช้าเนาะ ก็เลย ตอนเช้าเนี่ยกำลังทำกับข้าวหรือว่าเผาหางวัวเนาะ หางวัวไว้ให้ยายต้มนะครับ FC ผมก็เลยไม่ถ่ายคลิปเนาะ โอ้ เมื่อวานนี้ก็ FC ก็คงเข้าใจเนาะ ผมก็ไม่กล้าถ่ายเท่าไหร่นะครับ FC คนมันเยอะ ยิ่งเยอะยิ่งอายเนาะ คนเยอะนะ พูดก็ไม่ออกนะครับ FC นี่ครับ บนหลังเขาเนาะ ชม โอ้ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ก็ไม่รู้มันตกเวลาเท่าไหร่นะครับ FC รู้แต่ว่าฝนตกเนาะ ลงลุกมาปิดเครื่องโทรศัพท์เนาะ เมื่อคืนนี้ฟ้าร้อง น่ากลัว ฟ้าร้องก็ปิดโทรศัพท์ไว้ ผมก็วันนี้ไม่ได้เอาน้องหมามาด้วยนะครับ FC เพราะว่าไม่นานก็ลงกลับบ้านเนาะ ลงไปนู่นแหละครับ ตอนเย็นๆก็ประมาณบ่าย 3 กว่าๆเนาะ ก็ไปรับเจ้าก้อยมันไปโรงเรียนนะครับ FC ส่วนแม่น้องก้อยก็ไปรับจ้างเนาะ ส่วนผมก็ขึ้นมาหาอยู่หากิน น้องไอเดียก็สงสัยจะไปทำฟัน หมอนัดนะครับ FC วันนี้ก็เลยแต่น้องก้อยเนาะไป ส่วนน้องไอเดียก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ FC วันนี้ก็ไม่ไปอีก โอ้ เดี๋ยวน้องไอเดีย นี่ครับ วันนี้ก็ขึ้นเขา ส่วนช่างพงก็สงสัยจะพ่นยา ที่พ่นยาข้าวเนาะ ที่มันเป็นอะไร เป็นโรค เขาว่าเป็นโรคครับ FC ใบมันแดงเนาะ ก็นี่ครับ นี่นะครับ แดดไม่ร้อนเนาะ วันนี้มันไม่มีแดดเนาะ แสงแดดน้อยเนาะ มองดูป่าเขาต้นไม้นะครับ FC ดูโล่งเนาะ เพราะว่า แถวบริเวณนี้มันไฟป่ามาเข้าไปเนาะ มันก็เลยเข้าเนาะ มันก็เลยร่วงเนาะ ถ้าเข้าไปลึกจริงก็มีที่ทึบ ที่มืดที่ร่วงเนาะ มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ FC นี่ผมก็เดินตามทางเนาะครับ FC ทางที่เคยเดินเนาะ ทางที่เคยเดิน แต่ก่อนเนี่ยเดินทางเส้นนี้นะครับบ่อย เพราะว่ายังไม่รู้มีทางหลายเส้นเนาะ แต่ก่อนก็เลยขึ้นมาแต่ละครั้งนี่ ขึ้นมาเดินทางเส้นนี้แหละ แต่ทีนี้มันรกแล้วนะครับ FC ทางเส้นนี้ ผมก็พอจำได้ พอไปได้เนาะ รู้เส้นทางแล้วครับ FC โน่นต้นไม้ใหญ่เนาะ ต้นกระบกก็ FC นี่ครับ โอ้ ถ้าแดดร้อนนี่มา FC ร้อนเหมือนกันอยู่บนหลังเขา หลังเขาเนี่ย ต้องออกไปอยู่แถวใกล้ๆ หน้าผาเนาะ มันจะได้เย็นสบายนะครับ FC มีลมพัด ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ